กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ เอ็มมี่แม็กซิมตอบกลับอย่างแซบหลีหนูพี่เดือดร้อนทำไม รับอยากกระทืบหน้าคนแซะลูก3คนก็3ผัว เอ็มมี่แม็กซิมตื่นเต้นเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว บอกไม่รู้อะไรสิง แค่ลองชุดแต่งงานก็ร้องไห้ ลั่นไม่จดทะเบียนไม่อยากเห็นแก่ตัว ยังมีคดีติดตัว ก่อนซัดคนแซะได้มาหลายครั้งจะร้องไห้ตื่นเต้นทำไม ลูก3คนก็3ผัว ซัดหลีหนูพี่เดือดร้อนทำไม แม้จะเคยผ่านการมีแฟนและผ่านการมีลูก แต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เอ็มมี่แม็กซิม อมลวรรณ สิริกิติรัตน์จะได้สวยสุดในชุดเจ้าสาววิวาแฟนหนุ่ม ซึ่งแต่ละโมเมนต์ทำเจ้าตัวตื้นตันจนร้องไห้ แต่ก็ไม่วายโดนชาวเน็ตตามแซะไม่เลิก ทั้งเคยผ่านการมีอะไรกับผู้ชายมาแล้ว จะตื่นเต้นทำไม หรือแม้แต่แซะเจ้าตัวว่าลูก3คนก็3ผัวจะตื่นเต้นอะไรอีก งานนี้เอ็มมี่ซัดกลับจัดเต็มในงานผู้หญิงทำมาหากิน ยกครัวออนทัวร์ณริเวอร์พาร์คไอคอนสยาม ร้อนแรงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ตอนนี้เหลือแค่ของชำร่วยที่กำลังจะส่งมาเร็วๆนี้ เจ้าบ่าวคือตื่นเต้นมาก ยิ่งใกล้วันเขาก็ยิ่งตื่นเต้น ทุกครั้งที่คุยกันเขาจะเหมือนน้ำตาคลอตลอด เขาตื่นเต้นมากกว่าเอมมี่อีก เราเป็นผู้หญิงคนแรกที่เขาขอแต่งงาน มันเป็นงานแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของเราทั้งสองคน มันเลยตื่นเต้นมาก มันเป็นอะไรที่เตรียมตัวยากเหมือนกันนะ ทำอะไรผิดๆถูกๆไปหมด เราเตรียมกันเองหากันเองหมด ไม่มี organize เราจัดเล็กๆกันที่บ้าน แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี เอมมี่เชื่อว่าทุกคนจะประทับใจงานแต่งเอมมี่แน่นอน ลูกๆจะร่วมงานด้วย มีลูกๆทั้ง3คน มากันครบหมดเลย เผยประทับใจเพราะฝ่ายชายรับลูกปืนแทน ไม่เคยมีใครกล้าทำแบบนี้ เขามารับลูกปืนแทนเรา นี่คือที่สุดแล้ว เขารับทุกอย่างแทนเราทั้งหมด มันไม่มีใครกล้าทำแบบนี้หรอก สมัยนี้มีแต่คนรักตัวเองมากกว่าทั้งนั้น เขาเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราแล้วที่เข้ามา เขาตายแทนเราได้ คนอื่นไม่มีใครมาตายแทนเรา มันรักตัวเองหมด บางคนเข้ามาแค่อยากได้ชื่อเสียงเรา บางคนเข้ามาแค่อยากได้ยอดวิวตัวเอง มีนะ เอมมี่เจอมาทุกรูปแบบแล้ว เขานี่แหละที่รักเราที่สุด ไม่เรียกสินสอดสักบาท ขอย้ำตรงนี้เลยว่า งานแต่งงานของเราไม่มีสินสอดแม้แต่บาทเดียว เพราะที่เราอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ เขาให้เอมมี่มามากพอแล้ว มันเกินพอแล้ว ที่จริงวันนี้จะต้องไปดูแหวนแต่งงานกัน เราก็บอกว่าที่ให้มามันก็ใหญ่กว่าแหวนแต่งงานแล้ว เราทำตามพิธี จัดแค่งานเล็กๆก็พอ ประเด็นถูกแซะจนอยากกระโดดถีบหน้าได้มาหลายครั้งจะร้องไห้ตื่นเต้นทำไมลูก3คนก็3ผัวซัดหลีหนูพี่เดือดร้อนทำไมก็มีคนถามว่าร้องไห้ทำไมร้องไห้อีกแล้วตื่นเต้นอะไรก็ต้องขอชี้แจงว่านี่คือการแต่งงานครั้งแรกในชีวิตของเอมมี่หลายคนเข้ามาคอมเมนต์หน้ากระโดดถีบหน้ามากๆเช่นได้กันมาตั้งหลายครั้งแล้วจะร้องไห้ทำไมลูกตั้ง3คนแล้วลูก3คนก็3ผัวคือหลีหนูพี่จะเดือดร้อนทำไมเรามีความรู้สึกว่าถ้ามาอยู่ใกล้ๆจะเตะปากเลยนะแต่มันจะมีงานมงคลแล้วไงก็ไม่อยากจะอะไรช่วงนี้ใจเย็นก่อนถ้าหลังแต่งงานไปนะจะซัดกลับจริงๆด้วย เราสองคนคุยกันแล้วว่าการแต่งงานไม่ได้หมายความว่าเราจะอยู่กันไปจนวันตายอนาคตในภายภาคหน้าเป็นอะไรที่ไม่รู้ตอนนี้สามีก็ดูดีขึ้นเขาอาจจะมีผู้หญิงมาจีบเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง หรืออนาคตเอมมี่อาจจะสวยขึ้นแล้วมีคนมาจีบเอมมี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ การแต่งงานมันไม่ได้การันตีว่าเราจะอยู่กันไปจนวันตายแต่การแต่งงานคือความสุขวันนี้เรามีความสุขเราก็เลยอยากให้ลูกๆทั้ง3คนมีความสุขด้วยกันเท่านั้นเองไม่จดทะเบียนเพราะมีคดีติดตัวไม่อยากเห็นแก่ตัวเกินไป ไม่จดตอนนี้ด้วยตัวเอมมี่เองยังไม่คลีนมันยังมีเรื่องราวมากมายที่เรายังเคลียร์ไม่หมดก็ไม่อยากให้ใครมาเดือดร้อนกับเราเรื่องคดีเลยที่ติดอยู่ถ้าเคลียร์หมดทุกอย่างจดทะเบียนแน่นอนแต่ทุกวันนี้เราก็ต้องมาเดือดร้อนมารับรู้เรื่องราวต้องมาทนรับกับสิ่งที่เป็นอยู่มันก็มากพอแล้วถ้าเขาจะต้องมารับคดีอีกเราจะเห็นแก่ตัวเกินไปเอมมี่ไม่ได้โลกสวยเรารักเขาถ้าเราจะล้มเราก็ขอล้มคนเดียวเพราะเขาจะต้องเป็นเสาหลักดูแลคนข้างหลังเราต่อให้อีกประเด็นที่ฝ่ายชายตามติด 24 ชั่วโมงติดมากๆเอมมี่เคยถามเขาจะตามอะไรนักหนาทำไมจะต้องตัวติดกัน 24 ชั่วโมงเขาก็ถามเอมมี่ขึ้นมาว่าถ้าวันนี้มีคนเอาปืนมาจ่อหัวแม่อีกจะมีใครรับลูกปืนไหมเราก็อึ้งไปเลยเขาไม่ได้กลัวเราจะมีใครเขารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้เอมมี่น่ารักเขาเป็นเงาเลยจริงๆแม้แต่จะเดินข้ามถนนเราก็ต้องมีเขามันยิ่งตอกย้ำว่าเราไม่มีใครอีกแล้วนอกจากเขาเขาทำให้เราสบายใจขึ้นในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปกรณีทำสวยมาแล้วทั้งร่างชุดเจ้าสาวเสร็จเรียบร้อยแล้ว3ชุดทำร่างมาครบแล้วทำผิวทุกส่วน ร่ำไห้ลองชุดเจ้าสาวเหมือนมีอะไรสิงอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหล พอสวมชุดเจ้าสาวแล้วรู้สึกเหมือนมีอะไรเข้าสิงอยู่ดีๆน้ำตาก็ไหลออกมานี่เราจะแต่งงานแล้วจริงๆนะเขาเป็นผู้ชายที่ขอเราแต่งงานพอเราร้องไห้คนก็มาดราม่ากันอีกเราก็คิดนะก็คุณอาจจะยังไม่เคยโดนขอแต่งงานไงเลยไม่มีความรู้สึกแบบเราแล้วเราเป็นคนที่เซนซิทีฟมากอะไรที่เรารู้สึกยินดีเราก็จะน้ำตาไหลเกิดมาไม่เคยอิจฉาใครเห็นใครได้ดีก็ดีใจไปกับเขา แค่การดีใจเสียใจของเรามันคือน้ำตาแค่นั้นเอง ยิ่งน้ำตาในครั้งนี้มันเป็นน้ำตาที่เรารู้สึกมีความสุขมากๆ มันไม่มีอะไรที่จะมีความสุขไปมากกว่านี้ นี่คือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวบันเทิง ขอบคุณข่าวจาก MGR ออนไลน์ครับ